เฮ้ยหมาสองหัวฟาร์มไอ้ฟาร์มป่าฟาร์มป่า
อย่า
ไอ้ฟาร์มป่าไอ้อันนั้นอะ เอาไอ้เย้ย มันจะทำอะไรวะอ๋อที่มันจะพัฒนาวอร์วิกป่ะมันเอาแบบดีเอ็นเอหมาหรือเปล่าใช่ไหม
ซิโนฟาร์ม เฮ้ย
ใช่ไหมเมื่อกี้มันกู
เฮ้ย
วอร์วิกเกิดจากไอ้หมาสองหัวตรงพุ่มนั่นเหรอ
ไอ้เหี้ย
กูถามจริงไอ้เจดมึงสู้ได้เหรอเจดมึงเจดไม่มีคอนเจดไม่มีคอน ไอ้เหี้ยเจดไม่มีคอน เอาคอนให้เจดหน่อยดิ สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับผมแล้ววันนี้ผมมา react Arcane ให้ดูกันนะครับต้องบอกไปก่อนเลยนะครับว่าช่อง JOJIYA TV นี้เป็น จะเรียกว่าติ่งได้ไหมก็ผมไม่กล้าพูดเต็มปากก็เป็นติ่ง LL นะครับแต่เป็นคนที่เล่น LL มานานมากๆนะครับผมตั้งแต่เคยเล่นตั้งแต่สมัย map มันยังเป็นแบบ map โง่ๆอยู่ครับผมก็เลย ชอบมากเป็นพิเศษนะครับกับการดู Arcane ถ้าสังเกตดีๆผมจะมี react ที่แบบว่าไอคนเนี้ยเป็นแฟนคลับเกมนี้แบบแน่ๆนอนๆนะครับผมเลยอยากจะมา react ให้ท่านผู้ชมดู react ของผมกันนะครับงงไหม อ้าวงงมึงงงกูก็งงเหมือนกันนะถ้าชอบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์นะครับผมบางคนเนี่ยดูช่อง JOJIYA TV เพลินนะลืมกดไลค์นะครับผมเห็นดูเยอะแสดงว่าชอบนะแต่ลืมกดไลค์ ไม่เป็นไรนะครับผมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันล่ะท่านผู้ชม ไปละจะไปตัดคลิปต่อไปให้ดูก่อน ตอนนี้ตายแล้วผู้หญิงคนนี้ เฮ้ยอัมเบซ่าไอตัวเหี้ยตัวกาก ตัวกาก
เฮ้ยตัวเก่ง
ไม่ใช่น้องซัด
ตกลงตามนั้น
เฮ้ยมันจะบุกเลยเหรอ
งั้นก็ตกลงตามนี้ 2-1
อ้าว ป้าระวังป้าแกโมโหนะแกสู้แต่สู้การเรียนไม่ได้นะ ไม่ได้เลยนะเรียนบนอะ อันนี้กูสงสัยอย่างหนึ่งนะเว้ยคือเมืองเฮียเนี่ยมันมี warp มีอะไรทุกอย่างใช่ไหมแต่ไม่สามารถทำขาเทียมให้ไอ้เฮียได้วะ
โอเค มา
สมกว่าสมกว่า
เอา
เมื่อไหร่จะจูบกันสักทีวะกูรอฉากจูบอยู่
โอ้ยเขาจนแบบแม่งติ้วไปแล้ว
ไม่เห็นไง
ให้กูได้ดู
เธอพูดถูกเคท พาวเดอร์ตายแล้ว
เขาบ่ทำเหรอผิดจรรยาบรรณการเป็นไรออด
ฉันแก้ไขมันได้ถ้าให้เจสซ่อมปลอกแขนนั่นซะ
ไอ้เจมันจะช่วยมึงเหรอมันฆ่าเด็กตาย
ฉันจัดการเองได้ ไม่ต้องมีใครมาบาดเจ็บอีก
ไม่ จะไม่มีภารกิจนี้แล้วไม่มีแผนบ้าระห่ำอีกแล้ว
แม่งยิงคิวสมันอะเหมือนมึงได้โบราณมาลากูเห็นคอมเมนต์กูหำเลย
แม่ฉันพูดถูก ความจำนงของฉันทำให้เกิดเรื่องเกินกว่าจะรับมือได้ ท่านเลยต้องตาย
เชื่อแต่พูดถึงอะเจ๊คงไม่ช่วยหรอกมั้งมันช่วยเพื่อนมันอยู่แล้วมันก็แบบ
พวกเขากำลังส่งผู้คุมกฎไปตามล่าจิงส์
มันไม่ใช่คนที่จะช่วยขนาดนั้นอะ
ในฐานะฝ่ายเรา
อ๋อเลย
เคทฉันใส่มันไม่ได้หรอก
จิบแม
เป็นจุดกำเนิด
่
ผู้คนต่างยอมรับเงียบ
ที่ไอ้ VI เป็นตำรวจเลยวะเพราะว่า VI ใน L เป็นตำรวจนะ
ทางสภาจะไม่หยุดพวกเขา จะแสดงให้เห็นได้ว่าไม่ใช่ซอนทุกคนที่เป็นพวกจิงส์
ยูทูบเบอร์
พวกเขาจะมองเห็น็
เย ด
นี่คือจุดเริ่มต้นเป็นตำรวจเลยเหรอของ
สิ่งที่เราทำ
VI อ่ะ
ฉันเห็นพวกมันฆ่าพ่อแม่ฉันเธอรู้ไหมว่ามันรู้สึกยังไง
ไว
รู้สิฉันรู้
ไว้
สินอยู่ไหนออกมาวิ่งทีกด R อยู่หนึ่งหน่อย
<laughs> แม่งเดินมายกแล้วนี่แล้วก็วิ่งอะ
เดินมา เดินมายกแล้วก็วิ่ง
โอ้โซแซดว่ะ
ผู้ใหญ่สวย
อยากเห็นอีโก้แหม
ระวังหน่อยสิ
มันปาใส่ใคร
ใครวะ
โทษที
ยาสุโอะ
โ
เสียงไม่โคตรได้อะ
โดนบ่อยแล้วล่ะ
เฮ้ย
โดนบ่อยแล้วล่ะ เสียงโคตรเท่กูลืมชื่อนักพากย์ไปละ
ไหวไหมเนี่ย
เสียงโทนี่สตาร์ค
อ๋อในตัวอย่าง กูไม่รอดหรอก ที่นี่มาจากบิววอเรอร์ป่ะวะหน้าตาแบบนี้
นี่เธอเสียใครไปตอนถูกโจมตีสินะ
บักเจสอูเวกเตอร์กูอยากเห็นเวกเตอร์มากตอนเนี้ย
เวเตอร์แปลงแล้วเหรอ ขนลุกเลย
ชีพจรยังคงที่
ต้องมาไปหาซินป่ะอาจารย์มันเลย
นอกเหนือจากนั้น ผมก็ไม่ได้รู้เยอะไปกว่าคุณ
ไอ้เชี่ยมันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย เวกเตอร์เป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
กำลังจะวิวัฒนาการ
เออ ใช่มันยิ่งมีอะไรเกี่ยวกับพวกวิวัฒนาการเยอะอยู่นะไอ้พวกเนี้ย ว้าย
ไงล่ะ
บ่อยปะวะ
เวเตีย
มันทำอะไรกับเขาน่ะ เป็นเกียรติมากค่ะวาย
บักขี้มองมันก็เป็นตำรวจเป็นแบบบักกันเนี่ย บักกันเนี่ย ไอ้แกล้งหลับแกล้งหลับ กวนตีนที่ไหนเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยชัดแล้ว
แรงผลักดันที่จะทิ้งโลกที่ดีกว่าก่อนไว้เบื้องหลัง
แม่งชัดแล้ว
สิ่งเหล่านี้ที่เราแบ่งปันคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่บ่
ใช่อะไรล่ะเนี่ย กูว่าอยู่มางานอย่างเงี้ยมันโดนระเบิดหมดอะ มึงดูหน้าก็รู้แล้วไม่ใช่คนดีไอ้ตำรวจคนนั้นอะ
วันนี้
แม่งมาจากซอน
เราแบ่งปัน
โดนระเบิดอีกเนี่ย
บึ้ม
เราได้สร้างรูปปั้นนี้ขึ้นมาเพื่อจดจำคุณูปการที่พวกคุณได้สร้าง
ชิบหายละ อันนี้คือชิบหายละ
ในตลอดชีวิตของพวก
เชี่ยมันชัดหน้ามัน มาจากซอนน่ะหน้าแบบนี้
ไม่ใช่เพราะการกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ซินมันอ่ะไม่ใช่ซินมาคิดว่าไม่ใช่ซินซินไม่น่ามาทำงานอะไรแบบนี้ เชื่อละ
โอ้
แต่มันเป็นพวกของใครอ่ะ
ไม่มีใครสงสัยเลยเนาะ
เราจะตามหาผู้รับผิดชอบ และพวกนั้นต้องได้รับผลต่ออาชญากรรมที่ก่อ
เชี่ยเอ้ยจะมีใครตายเลยเหรอตอนเนี้ย
แย่มากเลยเนอะ
อุ้ย คุยกับเจดด้วย อุ้ย ลูกอเมซ่า
ทำไม่ป่าแล้ว
เสียคนที่รัก
ลูกแม่ป้ากูจะโดนแล้ว โอ้ย
เฮ้ย ขนาดนี้เลยบอกคือแบบพวกมึงไม่ได้
แม่งโคตรโฉมเฉาเลยโฉมเฉา โอ้ยบักอันนี้ในภาคหนึ่งที่มันหายไป
เฮ้ย
อุ๊บมันทำไมมันไม่ยิงวะทำไมมันฟาด
เฮ้ย
อุ้ยปืน
เฮ้ย
เอาเจ
นี่
ไอ้ปลาติดเรื่อยอีกแล้ว
ดโดน ไอ้ยาป้าถือเลื่อย อุ้ย
บุ้ม บ่ตาย
ไม่ยิงมันไม่ฆ่าเว้ยมันมีแผนแหละมันต้องมีแผนอะไรสักอย่างละ
เคแบบ
เชี่ยโดนบุกเลย
ปั่นป่วน
มันเป็นแผนอะไรสักอย่างแล้วกองเลยแม่งโคตรโหด โอ้
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ย
พ่อบอกพ่อ
ฮีโร่ใหม่ของ LL
เออ
<laughs> น่าเล่นกว่าป้าอีก จริงป่ะเนี้ย
อะไรเนี่ย พ่อออกมาเป็น
นี่มันบุกเลยเหรอ
ปาด
ต้องการอะไรวะอันนี้คือต้องการอะไรอุ้ยไอพวกใส่ชิมเทคเทอร์โบ ใส่ชิมเทคเทอร์โบอะ
มาแล้วไอ้บูสปีด
ที่มันเร็วๆอะboost speed อะ เชี่ย พ่อมึงโคตรโหดเลย
เท่ว่ะ
เท่เท่ แม่งบินลงมา
เค
เทอร์โบชิมเทค้
เย
อุ้ยตัวใหญ่
จะมีตัวใหญ่ด้วยเยอะ
big boy โอ้สวยแล้วมึงอะ ไอ้เหี้ยคุณนึกว่าเออกอด ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเมืองข้างบนมีตำรวจไหมเนี่ย อุ้ยเชี่ย ไอ้เจดมึงสู้ได้เจดมึงเจดไม่มีค้อนเจดไม่มีค้อน ไอ้เหี้ยเจดไม่มีค้อน เอาค้อนให้เจดหน่อยดิ เฮ้ยมันสู้ได้อยู่นี่หว่า
อุ้ย มันยุ่งแย่เลยนี่
เอาอยู่แย่เลยกูถอดเลยมึงเอา
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเป็นพิษตัวเองไอ้จัดเข้าตา
โอ้ เข้าตา เฮ้ย แอบ <laughs> กูแอบ ไอ้เชี่ยคนมันอ่ะ
คิริโตะไอ้เหี้ย
เออ สู้หน่อยดิ ตำรวจข้างบนด้วย โอ้มีแต่เคทลีนเอาอ่ะ VI ไม่มีหมัดนะ
เอ้ย
โอ้ชาร์จเลยเหี้ย
บุ้ม
เหี้ยมันชิบหาย เหี้ยคือพอกำลังจะดีกำลังจะดีเมืองข้างล่างแม่งก็ทำอย่างเงี้ย เชี่ย
โอ้ย
ช่วยแฟนเขาโบกเลย ผู้ใหญ่แม่งโหดมากเลยอะ ไอ้เหี้ยมันออกของมันเชียร์โบชิมเทคกันดิ เฮ้ย เหี้ยได้เลยเหรอ แรงเยอะมากเลย
ไปเป็นตำรวจมะ
ดู ไปเป็นตำรวจเถอะจริงๆยายไปเป็นตำรวจ
ตำรวจมะ
ไปเป็นเถอะเก่ง
ตำรวจมะตำรวจมะ
ไอ้เหี้ยเอาไงอะ
พาท่านสมาชิกไปจากที่นี่ ฉันนึกอะไรออกแล้ว
จะทำอะไรนะ
ไปเอาหมัดไปเอาหมัด บักเจนแม่งหนีป้า
เรียนยังหนีนะไอ้เหี้ย
กูยอมแล้ว อย่าให้มันมี corner มันกด Q ถ้ามีมูลามานานะมึงตายเลย โอ้ยเหี้ยแม่งตกใจหมด ป้าโหด
ปาซูเจีย
ป้าเลื่อยหมด เฮ้ยค้อนเล็กค้อนเล็กค้อนเล็กเอามีก็ต้องใช้ไปก่อนละ
คนเล็กไอ้เหี้ยคนเล็ก
โอเคดูนะโอเคโอเค
คนเล็กไอ้เหี้ยคนเล็ก
ค้อนเล็ก
มันเป็นหมีเฉย
อุ้ย ไม่ตายตอนนี้หรอกแต่ตายแน่แต่ไม่ตายตอนนี้ กูมั่นใจ หนังสยองขวัญอยู่บังเจ็ด
ไอ้คนแก่เรื่องนี้มันโหดจังวะ
ยกเว้นป้านะในเกม นี่กูตีวะ skill หนึ่ง
โอ้โห
บอกเป็นอย่างนะ ไปแล้วกู
คนน้อยมาสู้ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เชี่ยตัวหลัง โอ้ย ไอ้เหี้ยเจนมันสู้ไม่ไหวไม่มีอาวุธ สัตว์กูนึกว่าเฮลบิเรนเจอร์หน้าเมื่อกี้ มันรู้ได้ไงอาวุธอยู่ไหนวะ เอาหน่อย โอ้ย นี่ตำรวจ โอ้ย มึงเป็นแชมเปี้ยนใหม่ในเอลได้ไหมเนี่ยกูชอบมึงว่ะตัวนี้ เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่เป็นโล่เหรอโคตรเท่ ไม่รู้ชื่อ เอายิงเรียบร้อย เป็นลุงบอมเลยมึง
เจอเป็นบอม
หนีตายหนีตาย เจ็ด
อย่างเงี้ย
ไอ้เจ็ด ช่วยกูด้วย คนเป็นตั้ง
วิกเตอร์ออกมาไหมนะ
เวกเตอร์มันยังอยู่นั่นอยู่เลยอ่ะ
ออกมาแบบเท่ๆเด้
กูว่ามันยังพักไม่ฟื้นแหละ VI น่าจะไปเอาอาวุธมาช่วยแหละ โอ้ย
เพื่อลูกชายฉัน
เอา เฮ้ย skill 1เจ็ดใช่ไหม มีคนเอาค้อนให้มา
อะไรนี่
skill 1เจ็ดเมื่อกี้ skill 1เจ็ด นี่ไงนี่ไงเอาไว้เอาไว้เอาที่นี่แหละมึงสูสีแล้ว
VI เอามาให้บอกว้าว VI โอ้
เฮ้ยโยนให้เจ็ดอย่าใช้อย่าให้เจ็ดให้เจ็ดเอาวันนี้ให้เจ็ด
เออสู้ได้แล้ว
กูใช้เองหรือเปล่า
อย่าไปใช้เองนี่ อย่าไปใช้เองนี่
กูใช้เอง
ไม่ใช่โคตรมันอ่ะ <laughs> ใช้เองเหรออาวุธเจ็ดนั่นน่ะ
ไอ้รวมทีม เฮ้ยผู้ใหญ่นี่เป็นใคร
โล
โอ้ผู้ใหญ่เป็นเทควันโดป่ะ
มึงโดนเหี้ย ยิงไม่เข้าเอาไปใช้แทนเจ็ดจริง
ใช้เอง
มันใช้ไม่เป็นเห็นไหม
เอาไปสิอย่ากูจัดการเอง
ต้องให้เจสต้องให้เจส
ต้องให้เจ็ดต้องให้เจ็ดจัดเอาไปให้เจ็ด
เจโชอ่ะ
เร็วๆดิ เฉย
ไอ้
บิดตรงนี้นิดนึง
คนแบกนี่
เล็งขึ้นไปยันแค่รวมมือกัน
ยิงมันมา ไอ้เหี้ยลง
ชอบ
เชี่ย
มาทำไมเนี่ย
ประสาน
พูดเท่อะ เจ็ดแม่ เอ
ว่าบีไอเป็นตำรวจตอนนี้แหละ
้ย กูว่างั้นแหละกูก็ว่างั้นแหละ เฮ้ย ใครโยนมาให้วะ
เฮ้ย
เอ็กโคเหรอ ใครโยนมาวะ พวกเอ็กโคปะ
เชี่ย
เหมือนเป็นพวกเอ็กโคไม่รู้ใช่หรือเปล่านะหรือน็อกซัดวะหรือป้าวะ ห่อแบบนี้ ไม่รู้ น็อกซัดมันชอบใช้อาวุธประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันหรือพวกเอ็กโค
ก็คือโยนทีเดียวแตกเลย
ใครอะ
ป้าบ่
ป้าแหละน็อกซัดแหละแบบนี้อู้น็อกซัดแม่งโคตรโหด
ไอ้
เนี่ย
ไอ้เหี้ยปาราจะลงรถซัด
มันโคตรเท่อะ
ปืนยิงบอกเข้าแหมแต่เอาหอกปาปักตายเลย
ออกทะลุอะ
โคตรโหด
แม่งน็อกซัดแม่ง
ก็จะเห็นดาเลียสเลย
โอ้โห น่าจะเห็นดา
โอ้โห
ตัดคอเลย
เลียสอ่ะ ป้ามึงเท่ไปในเกมไม่อย่างนี้
เชี่ยใส่หน้ากาก
เชี่ย น็อกซัดแม่งโคตรโหด
ทำไมป้าไม่ใส่หน้ากากในเกม
ขนาดร่างไอ้ Legend ยังไม่ใส่เลย
เออ เอาเป็น legend เหรอแล้วนะ
Legend นั่นน่ะร่างโง่ๆงั้น Legend
ไอ้เหี้ย ป้าแม่งชอบโชว์หน้า
ป้าชอบโชว์กินอาหารท้องถิ่น แม่งอาวุธน็อกซัดแม่งโหดเยี่ยมมาไม่เห็นบอก
พื้นที่ได้แล้ว
อาวุธธรรมดามากเลยดิแต่ว่าเวลา
ธรรมดาแต่มัน คนมันใช้แรงไง
วิธีใช้ไม่โคตรโหดเลยอ่ะ
แม่งปาเลยแล้วเข้าเฉยเลยอ่ะ เป็นไรไหมนะ
เจ็ดกำลังได้โชว์ละแม่งเอ้ยไปแย่งซีนกูเลยสัตว์เอ้ย
เจ ดกำลังบิดเลย บีไอใช้ควันอะไม่อยากจะเพิ่งภาพจะได้เห็นภาพเลย
นึกว่าเธอจะพาตัวเองไปตายซะแล้ว
เชื่อบีไอแม่งเท่ว่ะ
เธอเติมได้ไม่เต็ม
ดูแล้วอยากเล่นเลยแต่ไม่เล่น
บท ดูแล้วปอยากเล่นเปล่าพี่
ฉันผิดเองที่ยัดเยียดหน้าที่ให้เธอ
ดูแล้วกู เท่มากเลยใน Arcane นะพูดเลย
มันแค่
ในเกมแม่งคนละเรื่องเลย
ไม่ว่าฉันจะมองมุมไหน ถ้าฉันตามลูกสาวเธอคนเดียว
ในเกมก็เก่ง
พวกเราคนหนึ่งต้องไม่รอดกลับมาแน่
รอประภูมิไปเล่นนี่ป้านะ
ทุกอย่างมันกำลังพินาศ ไม่ใช่เหรอ
อ๋อในเกมก็เก่งนะ meta ที่นี่ตัว
เราไม่ยอมแน่
meta เลนบน
แม่นอยู่มัน meta แต่มันต้องเล่นเก่งไงใช่ไหมล่ะถ้าอย่างภูมิเล่นน่าจะเก่งอยู่
โอ้โห
อืม
ยับไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยแต่กูอึ้งมากอะ ปืนยิงบอกเข้าแม่งปาหัวเข้า
ไม่รู้ว่าลูกสงสัยในสิทธิกำเนิดของ
กูไม่น่าแหละ
นัดเดียวเลยซ้ำ
ทำไมนอกซัดมันเก่งเออ
ทะลุเลย
ออกจากนอกสัตว์
มันมีปัญญาอยู่ในนั้น
แล้วตอนแรกจะแบบคิดจะไปแบบบุกรักสัตว์เองบ้าบอไอ้เหี้ยไม่ถึงไอ้เนี่ย
เออว้ายบ้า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 ละไอ้เหี้ยนี่มึงยังไม่เจอดาเลียนนะมึงตายนะกูเชื่อกูไหมเมื่อกี้ดาเลียนคนเดียวมันเอาอยู่
ลูกเรือคือแรม
เออ
หมดเลยนะมันฟาดตายหมดเลยนะ
โอ้โห อืม
แค่เห็นแค่นี้กูก็รู้แล้วลูกน้องมันยิงได้ขนาดไหน
ฟัง นี่ไง เพลงเนี่ย เมื่อกี้ Heavy the Crown ปะ นี่ไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเจ็ดตีค้อนเหรอใช่เจ็ดหรอ เจ็ดปะ
เย็ดแหละ
เจ็ดบอกกูไม่ไหวแล้วกูว่ากูต้องสร้างค้อนอันใหม่
ไม่เคยมีครั้งไหน ที่ผู้นำของคิงพาวเวอร์ต้องถูกบังคับให้เข้าไปในคุกใต้ดินของเมืองหลวง
เชี่ยชอบพี่บ่ายสนุกมากเลยอะ
แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว ยังมีใครสงสัยอีกไหมว่าศัตรูของเรามันมากกว่าคนวิกลจริตแค่คนเดียว
ภาคนี้จะมีเออร์กอดปะ
แอบเอาข้าวของพวกนี้เข้ามาในพิธีได้ยังไง
ดูทรงมีเออร์กอดอยู่นะ ว่าเออร์กอดมันดูเป็น
ฉันนึกว่าเราใช้มาตรการป้องกันทุกอย่างแล้ว
โหด
คงมีคนช่วยพวกมันแน่
หัวหอก
จากคนบนนี้
และจะอยู่เฉยต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ถ้าเราไม่ป้องกันตัวด้วย Hextech หลักการของเราก็จะไร้ค่า
มึงว่าใครเป็นคนหักหลังเอา
ฉัน
เราไม่ได้เตรียมการสำหรับแผนบุกเต็มรูปแบบการโจมตีของคนเมืองชั้นล่างได้พิสูจน์แล้ว
นี่การประชุมสภาแบบปิดนะใครให้เธอเข้ามาที่นี่กัน
ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีเหรียญกล้าหาญผู้นำของตระกูลคิแรมแมนช่วยพูดกับฉันด้วยความเคารพหรือไม่ก็หุบปากซะ
skin ใหม่ เจ็ดแม่
ฉันจะนำทีมจู่โจมที่ซอโดยมีเป้าหมาย3 ประการ
ป้าแกอยู่ทุกฉากจริง มาแล้วมึงเจอคอนคุณแน่ไอสัตว์มึงเจอคอนคุณแน่กูโดนป้าเอาเลื่อยปาดกูโห
ตามหาจิง ทำลายชิมเมอร์ และกำจัดใครก็ตามที่ยังภักดีกับซิลโก้
แม่นมาก
อะไรทำให้เธอคิดว่าเก่งกาจกว่ากองกำลังของเราเหรอ
มีเจดไง
เราเองก็มีไม้เด็ดอยู่เหมือนกัน
เฮ้ย โอ้ยเอ้ยสไนเคทลีนเลย ได้แล้วได้อาวุธแล้วโอ้ครบไอ้เจดมึงต้องขอบคุณเจดเลยนะ
มาว่ะ ครบตีครบตีเหรอ
เจดทำให้หมดเลยเนี่ยใช่ไหม
อัพหมดเลยอ่ะ
อัพหมดเลยอ๋อก็คือว่าจะส่งกองกำลังพวกนี้ลงไปก่อนนึกออกไหมเฮ้ย VI มาแล้ว
เดี๋ยวคนลุกว่ะ เฮ้ยไอ้นี่
มาแล้วเป็นตำรวจแล้ว
เย็ด
โอ้
คนที่
โอ้โหกูดูอาวุธกูซะก่อนโอ้มันตีให้กูเหนื่อยมากรู้ไหมกูทำให้พวกมึงกูเหนื่อยมาก
มีเป็นแบบของกูเลย
เวกเตอร์ตื่นยัง
ตื่นยัง
เวก
บึ้มเหมือน
เตอร์
ตามสเต็ปละ
เฮ้ย
บุญแห่งความก้าวหน้า
บุรุษแห่งความก้าวหน้า
บึ้มตีดิ
คือนี่
ซ้ำอ๋อ
ไอ้ ขยับนิดเดียว
โอ้ถ้าเป็นหลักก่อนต้องลืมตาด้วยอันนี้โอ้แปลกๆขยับคิ้ว
ใช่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  อุ้ยยังเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้ป่ะเฟลหยอดป่ะ
เฮ้ย
ดีมากเงี้ย เฟลหยอดป่ะเฮ้ยซินป่ะอันนี้ซินนี่ ใช่ป่ะซินป่ะ
ใช่แล้วว่าใช่แล้ว
ซิน เชี่ยกูชอบซิน มึงมาทำไมที่เนี่ย เฮ้ยมาสองหัวฟาร์มไอ้ฟาร์มป่า
อย่า
ไอ้ฟาร์มป่าไอ้อันนั้นอ่ะ เอาไอ้เย้ย มันจะทำอะไรวะอ๋อที่มันจะพัฒนาวอลวิกป่ะมันเอาแบบดีเอ็นเอหมาหรือเปล่าใช่ไหม
ซินมาฟาร์ม เฮ้ย
ใช่ไหมเมื่อกี้มันกู
เฮ้ย
วอลวิกเกิดจากไอ้หมาสองหัวตรงพุ่มนั่นเหรอ
ไอ้เหี้ย
กูถามจริงโคตรยาวอ่ะ อย่าโคตรมันอ่ะ